สวัสดีค่ะทุกคน มาดูพลังงานวันนี้ของคุณซิในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ มาดูกัน พลังงานเจ็ดไม้เท้า ราชนีดาบ สองไม้เท้านะคะ พลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อถึงคุณเนาะ พลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่ยืนหยัดเหนือแรงกดดันนะ ไม่ว่าจะมีใครมาท้าทายหรือมาพยายามทำให้คุณแบบหวั่นไหวสั่นคลอนน่ะ คุณกลับยิ่งแสดงออกถึงความแข็งแกร่งอะพลังงานของเจ็ดไม้เท้านะคะ คนรอบข้างรับรู้ได้ว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบยอมใครง่ายๆอะเออนะคะ แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือคุณเป็นคนที่มีเหตุผล มีสติ ปัญญาในการที่อ่านคิดไตร่ตรองนะคะ ยิ่งเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย คือคุณเป็นคนที่แบบเฉียบอะเออในการตัดสินใจนะคะ คือพลังงานของราชนีดาบเนี่ย เวลาใครที่เข้ามาคุณด้วยเจตนาที่แบบไม่ชัดเจน หรือพยายามที่จะเหมือนเข้ามาในลักษณะแบบเล่นเกมมาแย่ๆมาแซะๆอะไรประมาณเนี้ย คุณน่ะรู้ทันทันทีเลย พลังงานเนี้ยมันทำให้เป็นพลังงานที่สะกดใจคนรอบๆข้างนะคะ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่เนาะ ขอให้จำไว้นะคะว่าพลังงานของคุณน่ะที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ยมันไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณคือคนที่มีอิทธิพลต่อคนรอบข้างนะคะ แบบเนี้ยนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าพลังงานแบบนี้แหละนะคะ เป็นพลังงานและเป็นเสน่ห์ในตัวคุณเนาะ ซึ่งมันจะทำให้คุณน่ะได้รับความเคารพ ได้รับความเกรงใจจากคนที่อยู่รอบๆข้างคุณ ส่วนคนที่เป็นคู่แข่งคู่อริ หรือคนที่มักจะส่งพลังงานลบๆมาสู่คุณน่ะ คุณอย่าได้สนใจ เพราะคุณตัดออกไปละ แล้วเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะเทียบเท่าพลังงานของคุณได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ